อีตาเว็นยังมีขึ้นมีลง เกิดมาเป็นคน สิจน สิรวย บ่สำคัญดอก สำคัญที่ว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีบ่ เราเลือกเกิดบ่ได้ แต่เราเลือกที่สิเฮ็ดสิทำได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดหยังหลาย ตายไปก็เอาไปนำบ่ได้ดอก มันบ่มีแต่ยามกลางคืนดอก ยามสิแจ้งมันก็สิมี คือกันกับคนเรานี่ล่ะ มันสิบ่มีจักมื้ออยู่บ่ที่เป็นของเรา สู้ไป อย่าท้อ เฮ็ดไปตามกำลังเรานี่ล่ะ อีกบ่โดนบ่นานก็สิมีมื้อของเราดอก อย่าไปเปรียบเทียบเจ้าของกับคนอื่น ความจริงก็คือความจริงวันยังค่ำ เฮ็ดไปนั่นล่ะ ถึงสิรวยล้นฟ้าก็หนีบ่พ้นหม้องเดียวกันดอก อย่าคิดหลาย นอนให้หลับ กินให้อิ่ม ก็พอแล้ว